สันตติมหาอำมาตย์เมาสุรา7 วันยังบรรลุพระอรหันต์ได้ เรียบเรียงโดยแสงแก้วนวรัตน์ สุราแปลว่าเหล้ากินแล้วเมาเช้าหาเย็นเฮแปลได้อีกอย่างหนึ่งว่าน้ำเปลี่ยนนิสัยทำให้คนพูดน้อยกลายเป็นคนพูดมากคนขี้อายกลายเป็นคนหน้าหนาก่อนเมาจับไมค์พูดไม่ได้ พอเมาแล้วต้องแย่งไมค์ชาวบ้านทั้งร้องทั้งรำทำได้สบาย แทบทุกศาสนาจะกล่าวถึงโทษของน้ำเมาไว้หมดทั้งนี้เพราะผลจากการดื่มสุราจะทำให้ขาดสติทำให้สังคมเลวลงทั้งตัวเองผู้กินก็กลายเป็นบุคคลที่น่าสงสาร ในสมัยที่พระพุทธเจ้ายังไม่บัญญัติห้ามมิให้พระดื่มเหล้า มีพระรูปหนึ่งฝึกสมาธิจนจิตแข็งกล้าสามารถปราบพญานาคพ่นพิษได้ชาวบ้านเล่าลือกันจนชื่อเสียงเลื่องลือกระฉ่อน ไปทางไหนชาวบ้านแห่แหนมาบูชาจนมาถึงหมู่บ้านหนึ่งชาวบ้านที่นับถือคะยั้นคะยอให้ท่านดื่มสุราฉลองชัยชนะ หลวงพี่เห็นว่าพระพุทธองค์ไม่ทรงห้ามไว้จึงฉลองศรัทธาญาติโยมดื่มไปเสียจอกหนึ่งชาวบ้านคนอื่นก็คะยั้นคะยอให้ดื่มของตัวเองบ้างตกลงหลวงพี่ต้องดื่มของชาวบ้านคนละจอก คิดดูเถิดว่าชาวบ้านตามรายทางนำสุรามาเข้าแถวให้พระผู้ทรงอิทธิฤทธิ์ดื่มคนละจอก ต่อให้ดื่มเหล้าเมาตลอดชีวิตคอทองแดงคอเพชรขนาดไหนก็ต้องเมา เมื่อหลวงพี่เมาเสียงพูดก็อ้อแอที่แรกก็พอเดินได้ไปไปมามาเดินตุปัดตุเป๋พูดจาท่าทางเป็นไม้เป็นมือ หมดท่าของพระคุณเจ้าผู้สำรวมระวังทันทีก่อนที่คอจะพับล้มลงแถวๆนั้นเดินไปต่อไม่ไหวพวกพระเพื่อนๆต้องช่วยกันหาไม้ไผ่มาขัดแตะหามไปจนถึงวัดดูเหมือนว่าจะเป็นวัดเชตวันที่พระพุทธเจ้าทรงประทับอยู่ พระองค์ทราบเรื่องเข้า จึงเรียกเข้าพบหลังส่างเมาแล้ว ทรงติเตียนตรัสให้เห็นโทษว่า ดูสิภิกษุทั้งหลายสุราเมรัยมันร้ายขนาดไหนก็ดูเอาเอง พระภิกษุผู้สำเร็จฌานมีฤทธิ์จนปราบพญานาคได้มาบัดนี้เป็นอย่างไร โดนสุราเล่นงานเสียผู้เสียพระ นี่เองคือโทษของการดื่มสุราจำไว้ตอนนี้ไปใครดื่มสุราต้องอาบัติปาจิตตี วินัยข้อห้ามดื่มสุราเกิดขึ้นมาจากเรื่องนี้ส่วนศีลข้อที่5นั้นมีมานานแล้วแม้แต่ชาวอินเดียโบราณเขาก็ถือกันว่าดื่มสุราไม่ดี คนอินเดียผู้ดีในทุกวันนี้เขาก็ไม่ดื่มมีแต่คนชั้นต่ำพวกสูตรจันทานพากันนั่งล้อมวงดื่มตาลีคือน้ำตาลเมาที่รองจากปลีตาลแล้วดองไว้สัก2 วันก็กลายเป็นน้ำเมากลิ่นคล้ายสาโทแต่การตั้งวงกงเหล้านี้ถึงอย่างไรก็ไม่ค่อยมีให้เห็นบ่อยเหมือนชาวไทย เพราะพี่ไทยไม่ว่างานอะไรล้วนต้องวิ่งเข้าหาเหล้าน่ากลัวเทพอสูรมาเกิด ทั้งที่เหล้าทำให้ผู้ทรงฌานเมาจนเสียพระแต่ทำไมสันตติมหาอำมาตย์ดื่มเหล้าติดต่อกัน7 วันพอฟังธรรมจากพระพุทธเจ้าจึงบรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์ได้ นับว่าเป็นเรื่องที่เหลือเชื่อความพิสดารเล่ามาในพระธรรมบทภาค 5ความว่า ท่านสันตติมหาอำมาตย์ได้รับพระราชโองการให้นำกองทัพไปปราบเมืองขึ้นที่แข็งข้อตามชายแดนเมืองสาวัตถีจนสามารถปราบปรามได้สำเร็จราบคาบเมื่อกลับมาแล้ว พระเจ้าปเสนทิโกศลจึงตกรางวัลมอบราชสมบัติให้7 วันใน7 วันนี้อยากทำอะไรเชิญได้ตามสบายอยากใช้ทรัพย์สินเงินทองทำอะไรก็ทำได้ทั้งนั้นทั้งยังพระราชทานนางงามซึ่งรำเก่งมากให้คณะหนึ่งเพื่อปรนเปรอมหาอำมาตย์จนพอใจถึงที่สุด มหาอำมาตย์ทั้งดื่มทั้งกินในเครื่องทรงกษัตริย์สวนเสเฮฮากับสาวงามนักฟ้อนทั้งร้องทั้งรำกรีดกรายไปมาแวดล้อมมหาอำมาตย์จนละลานตาไม่รู้ว่าคนไหนเป็นคนไหนยังความรื่นเริงบันเทิงใจให้แก่มหาอำมาตย์เป็นอันมากเสียงหัวเราะต่อกระซิกเสียงหยอกเอินทั้งกอดทั้งนวด และการดื่มกินจนเมาไม้ขณะจะลุกขึ้นยืนแต่ก็ส่วนเซจะล้มเหล่าหญิงนักฟ้อนก็เข้าพยุงพาออกไปขึ้นช้างพลายงายาวขาวสูงซึ่งเป็นช้างเผือกคู่บารมีของพระเจ้าปเสนทิโกศล มีเหล่านางงามแวดล้อมเดินไปสะบกครณี เพื่อที่จะไปอาบน้ำสงสนานที่นั่นวันนั้นยังเป็นเวลาราว9 โมงเช้า พระพุทธเจ้าเสด็จเข้าไปบิณฑบาตในเมืองกับพระอานนท์พบมหาอมาตย์ระหว่างประตู เขานั่งบนคอช้างเห็นพระพุทธเจ้าจึงผงกศีรษะทำความเคารพแล้วก็เลยไป พระศาสดาทรงแย้มพระโอษฐ์พระอานนท์เห็นดังนั้นจึงทูลถามว่า พระเจ้าข้าอะไรหนอที่ทำให้พระพุทธองค์ทรงแย้ม พระพุทธเจ้าตรัสถามว่า อานนท์เห็นสันตติมหาอมาตย์หรือไม่ พระอานนท์ตอบว่าเห็นพระเจ้าข้าจะมีอะไรบังเกิดขึ้นกับท่านอมาตย์หรือพระเจ้าข้า พระพุทธองค์ทรงตรัสว่า มหาอำมาตย์เมาเหล้ามาตลอด7 วันแต่ในวันนี้ เขาจะมาหาเราพร้อมด้วยเครื่องทรงอันตรการนั่นแหละเมื่อฟังธรรมที่เรากล่าวเพียง4 บทจะได้บรรลุเป็นพระอรหันต์ แล้วจะมานั่งขัดสมาธิบนอากาศสูง7 ลำตาลปรินิพพาน ในขณะที่พระพุทธเจ้าตรัสกับพระอานนท์นั้นฝูงชนที่ติดตามต่างก็ได้ยินความนั้น จึงพากันคิดไปต่างๆนานาตามระดับจิตของตน พวกมิจฉาทิฏฐินอกพระศาสนากล่าวว่าพวกท่านจงดูกิริยาของพระสมณโคดมท่านสักแต่ว่าพูดมหาอำมาตย์เมาสุราแทบไร้สติอยู่อย่างนี้ทรงเครื่องอันล้ำค่าเหมือนพระเจ้าแผ่นดิน แล้วจะบรรลุพระอรหันต์เพียงแต่ได้ฟังธรรมเท่านั้น มันจะเป็นไปได้อย่างไรพวกเราจะจับผิดพระโคดมเพราะกล่าวมุสาวาทในคราวนี้แหละ ฝ่ายพวกสัมมาทิฏฐิที่มีความเชื่อมั่นในพระรัตนตรัยต่างก็พูดกันว่า โอ้น่าอัศจรรย์แท้อานุภาพของพระพุทธเจ้านี่เหลือเกินวันนี้เราจะได้ชมเหตุอัศจรรย์อันเกิดจากผู้มีบุญทั้งสองท่านนี้ ส่วนสันตติมหาอำมาตย์เล่นน้ำตลอดวันที่สระโบกขรณีจนพอใจแล้วก็พาเหล่านักฟ้อนกลับอุทยานนั่งดื่มเหล้าเคล้านารีต่อไป มีหญิงนักฟ้อนคนสวยนางหนึ่งเธอเป็นหัวหน้านักฟ้อนและร่ายรำได้เก่งที่สุดเป็นคนโปรดที่สุดของมหาอำมาตย์ แต่ความที่เธอกินน้อยนอนน้อยมาตลอด7 วันเพราะต้องการให้ร่างกายผ่ายผอมอ่อนแอนเพื่อจะได้ร่ายรำสวยงามจึงเกิดอาการอ่อนเพลียเมื่อยล้ามาก เมื่อนางก้าวเท้าสู่วงไร่รำเพียงยกมือยกเท้าทำท่าเท่านั้นลมในท้องก็เกิดสำแดงเดชแล่นจากสะดือขึ้นมาแทงหัวใจจนปากอ้าตาค้างหัวใจวายตายในทันใดนั้นเอง เร็วหน่อยตรวจดูสิว่าเธอเป็นอะไรไป มหาอำมาตย์ละล่ำละลักเหล่าบรรดานางรำต่างเข้าไปช่วยกันตรวจดูจึงได้รู้ว่าชีพจรเธอหยุดเต้นไปเสียแล้ว จึงหันไปบอกกับมหาอำมาตย์ว่าไปเสียแล้วเจ้าค่ะท่าน มหาอำมาตย์ได้ยินดังนั้นก็รู้สึกเสียใจมากสุราที่ดื่มมาตลอด7 วันถึงกับสิ้นฤทธิ์เมาไปในทันทีเหมือนกับหยดน้ำที่ตกสู่กระเบื้องร้อนปานนั้นแต่แกคิดว่า ยกเว้นพระศาสดาเสียคนอื่นไม่สามารถจะดับความเศร้าโศกของเราได้เด็ดขาด เมื่อคิดได้ดังนั้นจึงพาบริวารไปเฝ้าพระพุทธเจ้าในตอนเย็นถวายบังคมและกราบทูลว่า พระพุทธเจ้าข้าบัดนี้ข้าพระองค์ถูกความเศร้าโศกกัดกร่อนหัวใจสุดที่จะทนทานได้ ขอพระองค์โปรดประทานอุบายระงับทุกครั้งนี้ด้วยเถิดพระเจ้าข้า เมื่อมหาอมาตย์พูดจบพระพุทธองค์ก็ทรงตรัสว่า มหาอมาตย์บัดนี้ท่านมหาผู้ที่สามารถดับความโศกของท่านได้แน่นอนรู้ไหมว่าน้ำตาที่หลั่งไหลยามร้องไห้เมื่อผู้ที่เรารักตายนี้มันมากกว่าน้ำในมหาสมุทรเสียอีกในวัฏฏะสงสารนี้กิเลสใดทำให้จิตคิดกังวลจงเปลื้องจิตให้พ้นจากเหตุนั้นรู้รักษาจิตบริสุทธิ์ที่หลุดพลันอย่าให้มันก่อเหตุเป็นเพศภัย ความยึดมั่นถือมั่นในสังขารจิตนั้นเกิดพิษก่อโศกส่งฉิบหายให้เธอละอุปทานอันตรายแล้วจิตใจจะสงบพบนิพพาน เมื่อพระพุทธองค์ตรัสพระคาถาจบลงเท่านั้นมหาอมาตย์ผู้จดจ่ออยู่กับข้อธรรมนั้นก็สามารถเปลื้องจิตพ้นจากอุปทานได้ทันทีสำเร็จเป็นพระอรหันต์ฉับพลันอภิญญาญาณล่วงรู้อดีตปัจจุบันและอนาคตต่างเกิดขึ้นโดยอัตโนมัติด้วยบารมีเก่าที่เคยฝึกฝนมาแต่ชาติปางก่อน จึงพิจารณาดูอายุสังขารของตนเองก็ทราบว่าอายุสิ้นสุดลงเสียแล้วจึงกราบทูลลาพระพุทธเจ้าว่า พระพุทธเจ้าข้าบัดนี้ถึงเวลาที่หมดอายุสังขารแล้วข้าพระพุทธเจ้าขออนุญาตปรินิพพาน ถึงมาตรว่าพระพุทธองค์ทรงทราบอดีตกรรมที่เขาทำมาแต่ชาติปางก่อนอย่างแจ่มแจ้งแต่ทรงดำริว่า พวกมิจฉาทิฏฐิพากันมาชุมนุมด้วยหวังจะข่มขีเราด้วยมุสาวาทจะไม่มีโอกาสได้ทราบความจริงแม้พวกสัมมาทิฏฐิมาประชุมกันก็เพื่อดูเหตุอัศจรรย์ของเราทั้งสอง หากพวกเขาได้มีโอกาสฟังสันตติอำมาตย์เล่าเรื่องอดีตกรรมให้ฟังแล้วก็จะพากันก่อสร้างแต่ทางบุญทางกุศลต่อไปในภายภาคหน้า หากเป็นเช่นนั้นเธอจงบอกอดีตกรรมแก่เราก่อนเมื่อจะเล่านั้นให้ลอยตัวขึ้นอยู่บนอากาศบอกเถิด สันตติมหาอำมาตย์ทูลรับว่าสาธุพระเจ้าข้า เสร็จแล้วถวายบังคมพระพุทธองค์ก่อนจะเหาะขึ้นไปบนอากาศสูงประมาณ1ลำตาลลงมาถวายบังคมพระพุทธเจ้าแล้วเหาะสูงขึ้นไปอีกประมาณ2ลำตาลลงมาถวายบังคมแล้วเหาะขึ้นไปอีกชั่ว3ลำตาล4 5 6 7ลำตาลตามลำดับด้วยอาการอย่างนี้ แล้วนั่งขัดสมาธิบนอากาศกราบทูลด้วยเสียงดังกึกก้องด้วยอำนาจบุญญฤทธิ์ว่า ข้าแต่พระผู้มีพระภาคเจ้าขอพระพุทธองค์ทรงสดับบุพกรรมของข้าพระองค์ดังนี้ นับถอยหลังกลับไปอีก91 กัปในครั้งสมัยพระพุทธเจ้าพระนามว่าวิปัสสีทรงอุบัติขึ้นในโลกข้าพระพุทธเจ้าเกิดในตระกูลตระกูลหนึ่งในเมืองพันธุมดีนครคิดว่ากรรมแบบไหนหนอที่ทำแล้วมีประโยชน์ต่อผู้อื่นเมื่อพิจารณาดูก็เห็นว่าการป่าประกาศให้คนทำบุญนับว่าเป็นประโยชน์สูงสุด ตั้งแต่นั้นก็เริ่มชักชวนมหาชนว่ามาเถิดพวกเราทั้งหลายจงมาสร้างบุญกุศลด้วยการถวายทานรักษาอุโบสถศีลในวันพระ จงรักษาศีลห้าในวันธรรมดาให้เคร่งครัดจงพากันมาฟังธรรมเถิดชื่อว่ารัตนะอย่างอื่นไม่สามารถเปรียบกับพระรัตนตรัยได้พวกท่านจงพากันมายึดเอาพระรัตนตรัยเป็นที่พึ่งเถิดในเวลานั้นพระราชาทรงพระนามว่าพันธุมะเป็นพระพุทธบิดา ทรงสดับเสียงของข้าพระพุทธเจ้าจึงรับสั่งให้นำเข้าเฝ้า พระราชาตรัสถามว่าไอ้หนุ่มเอ็งเที่ยวทำอะไรอยู่หรือ เมื่อข้าพระพุทธเจ้ากราบทูลว่าชักชวนคนทำบุญพะยะค่ะ จึงตรัสถามว่าเจ้าใช้พาหนะแบบไหนทำงานเป่าประกาศนั้น ข้าพระพุทธเจ้าจึงกราบทูลว่า ข้าแต่สมมุติเทพข้าพระองค์เดินพะยะค่ะ พระราชาจึงตรัสว่า โอ้เจ้าเดินทำงานใหญ่อย่างนี้ไม่สมควรจงแต่งตัวให้ภูมิฐานแล้วนั่งม้าเที่ยวเป่าประกาศเถิดจึงได้พระราชทานพวงดอกไม้และเครื่องประดับอันภูมิฐานพร้อมทั้งม้าอีกหนึ่งตัวให้ข้าพระองค์นำมาใช้ในกิจการเป่าร้องนั้นข้าพระพุทธเจ้าได้ทำหน้าที่นั้นมาอีกหลายปี ต่อมาก็รับสั่งให้เข้าเฝ้าอีกตรัสถามว่า เจ้ายังเที่ยวชักชวนเขาทำบุญอยู่หรือไม่ไอ้หนุ่ม ข้าพระพุทธเจ้าจึงกราบทูลว่าพะยะค่ะข้าพระองค์ยังทำหน้าที่นี้อยู่ พระราชาตรัสว่า ถ้าเช่นนั้นม้าก็ยังไม่เหมาะหรอกนะเอาละ เราจะให้รถคันหนึ่งเจ้านั่งรถม้าแล้วเที่ยวประกาศแผ่บุญเถิดจะเป็นประโยชน์แก่มหาชนจำนวนมาก จึงมอบรถและม้าเทียม4 ตัวให้อีกข้าพระพุทธเจ้าก็ทำหน้าที่ธรรมโฆสกติดต่อกันมาอีกหลายปีจนได้มีรับสั่งให้เข้าเฝ้าอีกคราวนี้ทรงพระราชทานช้างพลายงางามให้เชือกหนึ่ง ข้าพระพุทธเจ้าแต่งตัวภูมิฐานนั่งบนหลังช้างเที่ยวทำงานเป็นธรรมโฆสกเป็นเวลานานถึง 80,000 ปีกลิ่นจันทร์ฟุ้งออกจากกายกลิ่นอุบลฟุ้งออกจากปาก เป็นเวลายาวนานถึงป่านนั้นนี่เป็นบุรพกรรมของข้าพระพุทธองค์พระเจ้าข้า ครั้นกราบทูลบุรพกรรมของตนจบแล้วสันตติมหาอมาตย์ก็นั่งขัดสมาธิท่านั้นเข้าฌานแล้วอธิษฐานให้เกิดเตโชธาตุพอจิตดับไม่เหลือเชื้อแล้วเปลวไฟก็ลุกขึ้นไหม้ร่างกายที่ประกอบด้วยเนื้อหนังและโลหิตจนมอดไหม้ไปในพริบตาเหลือเป็นธาตุคล้ายดอกมะลิร่วงหล่นลงมา พระศาสดาทรงคลี่ผ้าขาวธาตุก็ลอยตกลงมาบนผ้านั้น พระองค์รับสั่งให้ทำสถูปไว้ที่ทางสี่แพร่งบรรจุธาตุไว้ให้เป็นที่สักการะแก่มหาชนผู้เลื่อมใส พวกพระเมื่อเห็นเหตุอัศจรรย์นั้นก็เอามาเล่าปรึกษาถามกันและกันว่าเอท่านมหาอมาตย์แต่งตัวเสียเต็มยศอย่างนั้นเมื่อฟังธรรมแล้วบรรลุเป็นพระอรหันต์พวกเราจะเรียกว่าพระหรือพราหมณ์ดี เมื่อตัดสินใจไม่ได้จึงพากันไปเฝ้าพระพุทธเจ้า ทูลถามความสงสัยนั้นพระพุทธองค์จึงตรัสว่า เรียกพระก็ได้เรียกพราหมณ์ก็ดีแล้วตรัสเป็นพระคาถาว่า ประพฤติธรรมท่วมท้นคนระบือไม่ต้องถือว่าตกแต่งตัวตระการใจสะอาดใจสว่างใจสงบเพราะค้นพบสัจจะเกษมสาร ประพฤติตนสูงสง่าผ่าเบิกบานไม่ระรานสัตว์อื่นให้ตื่นกลัว ผู้นั้นแหละเราเรียกว่าสมณะ หรือเรียกพราหมณ์เรียกพระไม่น่าหัวสิ้นตัณหาที่พาเศร้าและเมามัวละกรรมชั่ววางกรรมดีนี่คือพราหมณ์ นี่คือเรื่องของสันตติมหาอมาตย์ผู้เมาสุรา7 วันหากก็ยังสามารถบรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์ได้